มื้อนี้ยายเอ๋กับพ่อใหญ่มาย่างไทยวัสดุจ้าพี่น้อง พากันมาเบิ่งเครื่องมือช่างจ้ะ พ่อใหญ่ลาวอยากได้เครื่องมือช่างเป็นพวกเลื่อยพวกอิหยังจั่งซี้พี่น้อง พอดีว่าเพื่อนพ่อใหญ่เนาะจ้ะ ลาวซื้อที่จ้ะพี่น้อง แล้วบัดนี้ที่เขาเจ้ามันมีกอไผ่ เขาเจ้าเลยโทรมาบอกพ่อใหญ่ว่าเจ้าอยากได้กอไผ่บ่ ถ้าอยากได้ต้นไผ่บ่นะพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวก็เลยว่าลาวอยากได้เอาไปไว้ถ้าเฮ็ดฮั้วจ้ะ ก็เลยพากันไปเบิ่ง ไปเบิ่งแล้วไปตัดมือบ่ได้พี่น้อง แบบว่าเอามีดฟันน่ะบ่ได้ เพราะว่ากอไผ่มันลำใหญ่ ก็เลยพากันเปลี่ยนแผนจากที่สิใช้มีด ก็เลยสิมาใช้เลื่อยจ้ะ เลยมาพากันเลาะเบิ่ง ไปเบิ่งเลื่อยไฟฟ้า มันแพงพี่น้อง ก็เลยพากันมาเบิ่งเลื่อยมือจ้ะ พ่อใหญ่ลาวเบิ่งแล้ว มันมีหลายราคาหลายขนาดอยู่จ้ะ นี่มันก็มีหลายราคาหลายขนาด อันนี้เป็นเลื่อยมือ อันนี้ก็ 700 กว่า อันนี้ 100 กว่า นี่พ่อใหญ่ก็เลยเลือกเอารุ่นนี้จ้ะพี่น้อง นี่ เป็นเลื่อยมือจ้ะ มัน 160 กว่าบาทจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวกะว่า ถ้าแม่นว่าลองซื้อไปแล้วถ้าเลื่อยบ่ได้ มันก็ยังแบบว่าบ่ราคาแพงปานใดจั่งซี้นะจ้ะ แม่นว่าเฮาเลื่อยไม้ไผ่บ่ได้ก็เอาไว้ถ้าเลื่อยแนวอื่นก็ได้จ้ะ เลื่อยไม้แบบอื่นก็ได้ ก็เลยซื้อเอารุ่น 160 กว่าบาท อันนี้ก็สิเป็นแนวขุดดินจ้ะพี่น้อง ขุดดินหรือเจาะดิน พ่อใหญ่ลาวมาเบิ่งว่าเอาไว้ถ้าไปขุดหลุมฝังฮั้วแหมจ้ะพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวสิล้อมฮั้วที่หมู่ยายเอ๋ซื้อไว้นั่นล่ะจ้ะ ว่าสิเฮ็ดบ้านนั่นล่ะ พ่อใหญ่ลาวมาเบิ่งไว้ มันก็มีหลายราคาอยู่จ้ะ เครื่องมันก็มีหลายนิ้วจ้ะ อันนี้ 8 นิ้ว เป็นแบบว่าเครื่องขุดดินแหมพี่น้อง เฮาบ่ต้องใช้เสียมแหมจ้ะ บ่ต้องใช้เสียม เฮาใช้เครื่องอันนี้ขุดเลยนี่ อันนี้มันสิมีแบบ 4 นิ้ว 6 นิ้ว พ่อใหญ่ก็เลยว่า พ่อใหญ่ลาวว่าใช้แบบ 8 นิ้วนี่ จะเหมาะกว่าจ้ะ นี่ 8 นิ้ว มื้อนี้มาเบิ่งไว้ก่อนจ้ะ มาเบิ่งราคาไว้ ก็อาจจะได้ซื้อประมาณเดือนหน้า หรืออาจประมาณเดือน 2 เดือนนี่ล่ะพี่น้อง สิได้กลับมาซื้ออีก เดี๋ยวให้ถมดินแล้วก่อนจ้ะ ฮะ ของแต่งบ้านแบบคริสต์มาส <laughs> ของแต่งบ้านแบบวันคริสต์มาส
Solar price, panel price come down.
ป๊าด โคมไฟมางามแท้ โคมไฟสวย อุ้ย ตั้งงามๆ โคมไฟสวยคักจ้ะพี่น้อง บ้านก็ซะแม่นนานได้เฮ็ดได้อยากเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ยายเอ๋ละตื่นเต้นตื่นเต้น ของใช้ในครัวเฮือน เป็นพวกกล่องพวกพลาสติกจ้ะพี่น้อง ของใช้ในครัว เห็นแล้วก็น่ารักดี เอาตะกร้าคือน่ารักแท้ อันเป็นตาซื้อไว้สำหรับอันใส่ของไปวัดแท้บัดนี้ เอา my love, beautiful <laughs> ไว้นี่
What
18 We when we go to the new house นะ my love. ยังว่าเดือนมกรานี่หมู่ยายเอ๋สิได้ย้ายออกจากบ้านเช่าหลังเก่าที่อยู่ตอนนี้แล้วพี่น้อง หมู่ยายเอ๋สิได้ออกไปอยู่อันบ้านเช่าที่อยู่ใกล้ๆ ที่ที่หมู่ยายเอ๋ซื้อล่ะ นี่วันที่ 2 มกราหมู่ยายเอ๋สิย้ายแล้ว เอาอันยายเอ๋มาเห็นถ้วยแม่น่ารักน่ารัก เป็นตาซื้อไปใส่ตู้ไว้เถอะพี่น้อง ไว้แต่ใส่อันยามแขกไปไทมาแม่จ้ะ เบิ่งบัดนี้ยายเอ๋สิไปจ่ายเงินก่อนจ้ะพี่น้อง จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ก็ได้เป็นแบบเลื่อยมือจ้ะ มื้ออื่นนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ยายเอ๋กับพ่อใหญ่สิลองไปอันเลื่อยมือเบิ่งจ้ะ เป็นจั่งใดก็จั่งค่อยไปเบิ่งกันจ้าพี่น้อง มื้ออื่นเดี๋ยวยายเอ๋สิพาพี่น้องไปอันเลื่อยกอไผ่ <laughs> มื้อนี้ก็สิกลับบ้านก่อนจ้า บ่าย 3 แล้ว พ่อใหญ่ว่าได้เวลาเบียร์แล้ว จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
เวลากินข้าวแล้ว
สวัสดีจ้า Can go this side, my love?
No, you go.